ในการที่พุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาปฏิบัติบูชา ในการอัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ หน่อเนื้อมาจากอินเดีย จากต้นที่สี่ ที่จะได้ปลูกในวันพรุ่งนี้คือวันพระสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว เป็นดังนิมิตหมายว่าใจของเราทั้งหลาย จะสว่างไสวในพระธรรมจะมีพระธรรมสว่างในใจ จึงได้มาเพียรกระทำ ดังนั้นพระคุณเจ้าจะขอกล่าว ในเรื่องของต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นสตอรี่คร่าวๆให้ พอได้ฟังให้เข้าใจ ต้นโพธิ์นี่คือสหชาติของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้อุบัติเกิดขึ้นพร้อมกับพระพุทธองค์ ที่ประเทศอินเดีย คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้นี่จะมีต้นไม้ประจำพระองค์แต่ละพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไร จะเรียกว่าศรีมหาโพธิ์ทั้งหมด แต่ในศรีมหาโพธิ์ของพระพุทธเจ้าองค์นั้นๆจะ แตกต่างกันไป องค์ปัจจุบัน พระโคตมพุทธะ จะตรงทั้งต้นศรีมหาโพธิ์และก็ต้นโพธิ์ในภาษาบ้านเรา องค์ข้างหน้า พระศรีอริยเมตไตรก็จะเป็นต้นกากระทิง แต่ก็จะเรียกว่า ศรีมหาโพธิ์เช่นเดียวกัน หรือ องค์ที่หนึ่งย้อนกลับไปพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระตัณหังกรพุทธะ นี่เป็นต้นตีนเป็ดขาวคือศรีมหาโพธิ์ในยุคนั้น หรือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์กกุสันโธโคนาคมโนกัสสโปโคตโมศรีอริยเมตไตโย องค์ที่หนึ่ง พระกกุสันโธพุทธะเป็นต้น เราเรียกว่าต้นมะรุมต้นมะรุมป่าองค์ที่สองเป็นต้นมะเดื่อป่า โกนาคมนะพุทธะ องค์ที่สามในภัทรกัปนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ พระกัสสปพุทธะเป็นต้นไทรไทรกลางกลางออก และองค์ปัจจุบันนี้ พระโคตมพุทธะคือต้นพระศรีมหาโพธิ์ กล่าวถึงสหชาติที่ได้เกิดพร้อมกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีความสำคัญมาก ต้นที่หนึ่งที่ประเทศอินเดียที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ และในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น วันนี้จะขอกล่าวอานันทโพธิ์ควบไปด้วย สองเรื่องควบ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้แล้ว ได้มาจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาวัตถีคือวัดเชตวันวรวิหาร ตลอดสามเดือนพระผู้มีพระภาคก็ทรงจำพรรษาที่นั่นแต่หลังจากหมดฤดูฝนออกพรรษาแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงไปโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายเก้าเดือนนั้น ประชาชนทั้งหลาย ได้มากราบไหว้บูชามาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์มาแล้วไม่เจอพระพุทธองค์ทีนี้ อนาถบิณฑิกเศรษฐี อุบาสกผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนา ก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาว่า ในเมื่อประชาชนทั้งหลายพุทธบริษัทเดินทางมาจากทิศทั้งสี่ด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยแรงศรัทธาเมื่อมาแล้วไม่เจอพระพุทธองค์นี้ จะทำสิ่งใดหนอใคร่ครวญ จะมีประการใดซึ่งจะเป็นเครื่องระลึกถึง เป็นดั่งองค์แทนพระพุทธองค์ได้บ้าง ก็เลยไปเข้าไปถามพระคุณเจ้าอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถาก ปรึกษากับพระคุณเจ้าอานนท์ พระคุณเจ้าอานนท์ก็ทราบเรื่อง รอพระพุทธองค์เสด็จกลับมา ก็ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ในเรื่องดังกล่าว เริ่มแรกพระคุณเจ้าอานนท์ถามเรื่องเจดีย์ก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้า เจดีย์เครื่องบูชาเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์นี้ มีสิ่งใดบ้างหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า อานนท์เจดีย์มี สามอย่าง หนึ่ง ธาตุเจดีย์หรือธาตุเจดีย์ คือพระบรมสารีริกธาตุ สิ่งนี้พระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วถึงจะมี ในสมัยนั้น สอง ปริโภคเจดีย์หรือบริโภคเจดีย์คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงใช้สอยอย่างเช่นบาตร จีวร หรือ พระคันธกุฎีที่ทรงประทับ ประการที่สาม อุเทสิกะเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์ก็คือเครื่อง เจดีย์คือเครื่องบูชา เนื่องด้วยพระพุทธองค์ สมัยนั้นพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ก็ยังไม่ได้ให้สร้างสิ่งใด แต่พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาต ให้ นำต้นพระศรีมหาโพธิ์มาปลูกแทนที่วัดเชตวันวรวิหาร ห่างจากพุทธคยาห้าร้อยกว่ากิโล ให้เป็นเจดีย์ให้เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์ ดังนั้นจึงอนุญาตให้นำต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยา สหชาติที่ทรงตรัสรู้นี่ มาปลูกที่เชตวันได้ พระคุณเจ้าโมคคัลลานะ ก็ทรงทราบด้วยฤทธิ์อาสา ไปนำพา อัญเชิญ ลูกสุกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยามาด้วย พระคุณเจ้าเอง และ ไปด้วยความอัศจรรย์ พระคุณเจ้าโมคคัลลานะได้เหาะไปด้วยฤทธิ์ ใช้จีวร รับเอาผลเมล็ดโพธิ์สุก ไม่ให้ตกลงสู่พื้นดิน หล่นจากขั้วก็เอาผ้ารับเอาไว้ ระยะทาง ห้าร้อยสามสิบสามกิโลไปกลับ หนึ่งพันหกสิบหก กิโล ไปกลับในวันเดียว อัศจรรย์มาก นำผลโพมา เพื่อจะนำมาปลูก ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล นางวิสาขาและอุบาสกอุบาสิกา ก็มารอที่จะทำการเตรียมปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่วัดเชตวัน พอมาถึงแล้ว ได้มอบให้กษัตริย์ซึ่งเป็นใหญ่ในเมืองนั้น คือเมืองพระนครสาวัตถี คือพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลเองก็ทรงตรัสว่า ความเป็นพระราชาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน บัดนี้เราเป็นแต่การข้างหน้า คนอื่นก็มาครองราชย์แทน ก็ไม่ทราบว่าเขาจะมีแรงศรัทธาดูแลต้นโพได้ไหม ไม่ติดในยศในความเป็นใหญ่ จึงมอบให้จึงส่งให้อนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้มีศรัทธาตั้งมั่น เป็นผู้ปลูกและก็ดูแล พร้อมกับพระคุณเจ้าอานนท์ ได้ทำการปลูกลง อัศจรรย์มาก ต้นโพที่ปลูกในวันนั้นได้งอกขึ้น แผ่กิ่งก้านสาขา เกิดความอัศจรรย์ และพระคุณเจ้าอานนท์ก็ได้นิมนต์องค์พระศาสดา เข้าไปใช้สอย คือนั่งสมาธิ นั่งสมาบัติเสวยวิมุตติสุขตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน เป็นต้นโพที่มีความสำคัญมาก ต้นที่หนึ่ง พุทธคยา และในครั้งที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ก็ได้ทรงอนุญาตให้นำผลสุกจากต้นที่หนึ่งที่พุทธคยา มาปลูกที่วัดเชตวันพระนครสาวัตถี ปัจจุบันนี้ก็คือรัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย ระยะห่าง ห้าร้อยกว่ากิโล หลังจากนั้นต้นโพต้นที่หนึ่งนี่ พระพุทธองค์ปรินิพพานไป สองร้อย กว่าปี เป็นสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกก็ทรงมีพระราชศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ได้ทรงไปปฏิบัติธรรมไปให้การดูแล จนมเหสีองค์หนึ่ง เกิดความอิจฉาทีนี้ว่า พระเจ้าอโศกไม่มีเวลาให้ เพราะอะไรหนอ เห็นไหม เริ่มแล้วเริ่ม เป็นเพราะต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้จึงสั่งให้ทหารไปทำลาย น่ากลัวมากเลย จิตดวงนี้ ไปทำลายไปเอายาพิษใส่ให้ตาย แต่ที่สุดแล้ว พระเจ้าอโศกทรงทราบเรื่องนี้ เสียพระทัยมาก ได้เสด็จไป และให้ทหารให้บริวารทหาร เอานม เอาอะไรไปรดไปบูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่งอกเงยไม่ฟื้นคืนมา พระองค์ก็จะไม่เสด็จออกจากที่นั่น หนึ่งด้วยความอัศจรรย์แห่งพุทธบารมี สองแรงศรัทธาของพระเจ้าอโศก เอานมจำนวนตั้งร้อยถังไปรด อัศจรรย์มาก ต้นพระศรีมหาโพธิ์งอกขึ้น เป็นต้นที่สอง สองร้อยกว่าปี หลังปรินิพพาน โดนทำลายแต่ก็งอกขึ้นใหม่ได้ สร้างความปีติให้พระเจ้าอโศกมหาราชพร้อมทั้งบริวารผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาทั้งหลาย นางมเหสีกะจะให้ดับ กลับดังซะนี่ โด่งดังขึ้นทีนี้อัศจรรย์มาก พุทธศาสนารุ่งเรือง นี่คือต้นที่สอง หลังจากนั้นประมาณแปดร้อยกว่าปี อันนี้เล่าคร่าวๆนะ ถ้าอยากจะทราบรายละเอียด ในดีเทลลึกลงไปก็ไปศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้งสี่ต้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงในการปกครองทีนี้ กษัตริย์อีกเมืองหนึ่งยกทัพมาเพื่อจะมาตีเมืองเมืองนี้ ได้ไปทำลายต้นโพธิ์ ตัดทำลายขุดราก เอาไฟเผาน้ำร้อนลวก กะจะให้ต้นโพตาย แต่ที่ไหนได้เป็นบาปเป็นกรรมเห็นทันตา กษัตริย์องค์นั้นกระอักเลือด ตายในที่ตรงนั้นเลย เจ้าเมืองก็ย้อนกลับมาแล้วก็ ทำการตีทัพ ยึดเมืองคืนมาได้ กษัตริย์องค์นั้นที่เป็นพุทธศาสนาที่มายึดเมืองคืนได้นี่ก็ได้ทรงทำเหมือนพระเจ้าอโศกมหาราช เอานมมารดมาบูรณะตั้งจิตอธิษฐาน ให้ต้นโพนั้นฟื้นคืนมา ต้นที่สามก็งอกขึ้นมาอีกทีนี้ในจุดเดิม ที่เราไปอินเดียเยอะๆทุกวันเนี่ย จะโฟกัสที่ต้นนี้ แต่หารู้ไหมองค์พระศาสดานั้นกับพระพุทธเจ้าอานนท์กับอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้น ได้ปลูกไว้ที่เชตวันแล้ว ต้นนี้ไม่เคยโดนทำลายยิงยาวมาตลอดเลยนะ ต้นจุดเดิมเนี่ย ที่พุทธคยาต้นหนึ่งต้นสองต้นสาม ต้นที่พระพุทธเจ้าอานนท์ปลูกอานันทโพก็ยังอยู่ ปัจจุบันก็ยังอยู่นี่ เป็นต้นโพที่ยืนยาวที่สุด ในโลกเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลอีก ปัจจุบันยังอยู่เพราะอะไรเพราะ มารไม่ไม่รู้จัก จะไปทำลายต้นนั้นแต่หารู้ไหมมีอีกต้นหนึ่ง ที่ยิงยาวมาตลอด แม้จะถูกทำลาย พุทธะไม่มีคำว่าตาย จากใจของผู้มีแรงศรัทธา พร้อมที่จะงอกเงยขึ้นเสมอ แม้ใจเรามีโมหะโทสะ โดนทำลายด้วยกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแต่ถ้าใจเรามีพุทธะ ก็จะฟื้นคืนกลับขึ้นมาดังต้นโพได้ในยะเดียวกันต้นที่สามนี้อยู่อยู่นานมาก จนกระทั่ง ได้หักโค่นล้มลงไป ล้มทับเจดีย์ด้วย แล้วก็ มีชาวอังกฤษที่มีแรงศรัทธาไปบูรณะขึ้นมา งอกขึ้นมาอีกเป็นต้นที่สี่ ที่เรากล่าวว่าปัจจุบันนี้คือจุดเดิม แต่เป็นต้นที่สี่ และได้นำเบี้ยที่งอกขึ้นจากต้นเดิมนั้นไปปลูกไว้สำรองไว้อีก คนนี้ฉลาดมาก เป็นชาวอังกฤษ ห่างกัน ห้าสิบหกสิบ เมตรนี่แหละ สองต้นตอนนี้ก็สง่างามอยู่ เป็นต้นที่สี่ ดังนั้นถ้าใครไปกราบไหว้บูชาระลึกถึงพุทธบารมีแห่งองค์พระศาสดา ก็จะทำให้เกิดกุศลสู่สุคติได้ ไปถึงพระพุทธองค์ได้ ดังนั้นกล่าวถึงอานันทโพธิ์นี่ไม่ถูกทำลายยืนยาวมาตลอด ถ้าใครไปก็อย่าลืมนะ ไปที่วัดเชตวันวรวิหารเมืองสาวัตถี ห้าร้อย กว่ากิโลกับพุทธคยา เป็นต้นโพธิ์ต้นแรกที่อายุยืนยาวที่สุดก่อนพุทธกาล และเป็นต้นที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ปลูกด้วย